หัวข้อข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ กิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงประชุมสมาชิกเตรียมความพร้อมร่วมงานกาชาดจังหวัดชลบุรีพร้อมจัดกิจกรรมหารายได้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลเมืองหนองปรือเรียกคณะกรรมการชุมชน สามสิบเอ็ด ชุมชนประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนส่งเสริมให้กรรมการชุมชนมีองค์ความรู้มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ โรงเรียนวัดสุทธาวาสจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามรายละเอียดของข่าวกันได้ต่อจากทีมข่าว Sophoncabletv สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ Sophoncabletv ครับ
ค่ะ
วันนี้พบกับผมธนวัฒน์ ตานทองและคุณศศิพัฒน์กรโรจนฤทธิพิเชษครับ
ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมของการร่วมงานกาชาดจังหวัดชลบุรีนะคะโดยกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงเนี่ยก็เตรียมจัดกิจกรรมหารายได้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอบางละมุงนายวีกิจมานาโรกิจในอำเภอบางละมุงในฐานะประธานที่ปรึกษากิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงนะคะเป็นประธานในการประชุมรองนายกกรรมการที่ปรึกษาและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงทางนี้ที่ประชุมได้มีการแนะนำตัวคณะกรรมการกิ่งกาชาดประกอบไปด้วยนางสาวรัชดาพรธาราสมบัติ ดำรงตำแหน่งนายกกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงจำนวนสามคนประกอบไปด้วยนางสุภพิษเรืองรุ่งนางอังคณาขนแจ่มและนางวิลาวันหิงตระกูลนางสาวอิ่มใจบุรณกิจเลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงนางสาวดวงใจเจียมใจเหรัญญิกกิ่งกาชาดในการนี้ค่ะประธานที่ประชุมได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า เมษายน โดยกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงต้องเข้าเวรมัจฉากาชาดในวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนพร้อมกันนี้ค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีได้ขอความร่วมมือสมาชิกกิ่งกาชาดร่วมเดินแบบการกุศลในธีมชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกอำเภอละ ยี่สิบ คนซึ่งผู้ที่ประสงค์ร่วมเดินแบบต้องเสียค่าสมัครคนละ หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้ยังได้หารือกิจกรรมจัดหารายได้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเบื้องต้นได้ประสานไปยังอากาซ่าคาบาเร่พัทยาขอแสดงโชว์พิเศษโดยมีสมาชิกกิ่งกาชาดแสดงร่วมกับนักแสดงของอัลคาซ่า นะคะก็ถือว่าเป็นยุค เฟื่องฟูกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะของกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงนะคะก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจของอ่าพี่น้องกิ่งกาชาดเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะงานนี้ปีนี้เขาเรียกว่าจัดเต็ม
อืม
ส่วนใครอยากจะเดินแบบก็ได้นะ
ครับ
ผ้าไทยใส่ยังไงให้สนุก
อืม
นะคะก็คนละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ค่าสมัคร สวยๆนะคะเป็นประสบการณ์บนเวทีด้วย
ใช่นะครับจริง
ยี่สิบคนเนี่ยต่ออำเภอบางละมุงเนี่ยจะเกินได้นะ
ๆ ทุกคนนี่
เกินไหม
น่าจะเกิน
<laughs> เกินอะไร
มีแต่ผู้มีกำลังทรัพย์
นะ
และผู้
เออ
ผู้ ผู้ใจบุญน่ะ พูดง่าย ๆ <chuckles>
เอาจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยเป็นสมาชิกกาชาดก็ไปเหมือนกันนะอยากมีประสบการณ์เดินแบบ
พันเดียวเองอะ
โอ้เนาะทำบุญ
เออ นะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับเรียกได้ว่าจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยท่านนายอำเภอวีกิจเนี่ยท่านเก่ง
ใช่
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการระดมทุน แล้วก็การจัดงานการกุศลแบบเนี้ยท่านเก่งอยู่แล้ว
เราสองคนเตรียมกดไลค์หน้า Facebook เพราะว่าพี่ๆเนี่ยเป็นเพื่อนเราเยอะหลายคนทีเดียว
ใช่นะครับ
นะอืม
เอาละครับมาที่ข่าวนี้กันบ้างครับ ท่านสนธยาคุณปลื้มนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
เป็นประธานในพิธีเปิดงานปิดทองประจำปี รูปเหมือนหลวงปู่สายวัดหนองเกตน้อยครับ นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่สาย หรือว่าพระครูวินัยสาคร อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองเกตน้อย ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด การมรณภาพ และปิดทองพระครูโสพลประภาธร สะท้อนประภาธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองเกตน้อย ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นณวัดหนองเกตน้อยครับโดยพระครูสมุศิลามหาปุญโญ เจ้าอาวาสวัดหนองเกตน้อย ประธานจัดงานภายในพิธี ท่ามกลางข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่น และนักการเมืองนะครับ อาทิเช่น นายพินโยหอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล นายยศพงษ์ลินทอง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางละมุง กำนันตำบลหนองปลาไหล กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลหนองปลาไหล ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีนะครับ โดยได้มีการนิมนต์พระเถรานุเถระจำนวน สิบ รูป ทำการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับการจัดงานปิดทองประจำปีหลวงปู่สายจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงแรม สิบสาม ค่ำเดือน สาม นะครับ เพื่อให้ประชาชนทั้งภายในพื้นที่และนอกพื้นที่ได้มีโอกาสเข้ามาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้นะครับเป็นการหารายได้สมทบทุนในการก่อสร้างถาวรวัตถุวัดหนองเกตน้อย โดยการจัดงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ภายในงานมีมหรสพสมโภชให้ชมฟรีตลอดงาน บรรยากาศนั้นพบว่ามีประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่งครับ รายได้ที่ได้มาจากการจัดงานนี้นะครับ ก็จะนำไปสร้างถาวรวัตถุให้กับทางวัดหนองเกตน้อยครับ
ไปดูกันด้านเทศบาลเมืองหนองปรือกันบ้างค่ะในวันนี้ค่ะได้มีการประชุมนะคะคณะกรรมการชุมชนทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชนนะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดใหม่เลยล่าสุดที่ได้มีการเลือกกันมานะคะเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ค่ะก็เพื่ออ่าเป็นการส่งเสริมให้คณะกรรมการชุมชนชุดใหม่เนี่ยมีองค์ความรู้แล้วก็เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตัวเองกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่โดมสวนสุขภาพเทศบาลเมืองหนองปรือนายวินัยอินพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนโดยมีคณะกรรมการชุมชนที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาร่วมในการประชุมวันนี้ ตามที่เทศบาลเมืองหนองปรือนะคะได้ดำเนินการจัดการประชุมเลือกคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองหนองปรือขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกสองร้อยสามสิบห้าคนนั้นด้วยเหตุนี้จึงได้มีการดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้กรรมการชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่มีขีดความสามารถในการพัฒนาและบริหารจัดการชุมชนเพื่อให้เกิดการบูรณาการระหว่างเทศบาลและคณะกรรมการชุมชนในการนำเสนอข้อมูลต่างๆตลอดจนสะท้อนปัญหาจากชุมชนนำไปสู่การหาแนวทางในการแก้ไขร่วมกันเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป อ่านะคะก็หลายคนเป็นคนเก่าหลายคนก็เป็นคนใหม่นะคะไม่รู้ว่าคณะกรรมการชุมชนมีหน้าที่อะไรต้องทำอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้
ครับ
วันนี้ก็เลยมาสร้างความเข้าใจกันนะคะให้รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองว่าจากนี้ไปเนี่ยเราเนี่ยเอ่อเป็นตัวแทนของชุมชนนะสามารถทำอะไรกันได้บ้าง
อ่าใช่นะครับมาอยู่กันที่เทศบาลเมืองหนองปลือเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองหนองปลือจัดการเสริมความรู้ด้านโภชนาการให้กับผู้สูงอายุนะครับที่ควรต้องใส่ใจเพื่อสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่ยืนยาวครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหนองปลือจัดการประชุมชมรมดอกลำดวนพร้อมกับจัดกิจกรรมเสริมในการให้ความรู้กับผู้สูงอายุนะครับในเรื่องของโภชนาการในผู้สูงอายุที่ควรใส่ใจเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุที่ดีและยืนยาวซึ่งจัดขึ้นณศาลาเรือนไทยครับสืบเนื่องมาจากปัจจุบันในประเทศไทยนั้นมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นการให้ความสนใจในด้านโภชนาการของผู้สูงอายุจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยเพราะว่าจะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยซึ่งปัญหาด้านโภชนาการในผู้สูงอายุที่พบบ่อยมักจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างชัดเจนอย่างเช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงและลีบน้ำหนักลดความจำเสื่อมอารมณ์แปรปรวนเป็นต้นผู้สูงอายุแต่ละคนต่างก็มีปัญหาด้านสุขภาพที่แตกต่างกันอย่างเช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแขนขาลีบความจำเสื่อมกระดูกพรุนโลหิตจางเป็นต้นดังนั้นการจัดเตรียมอาหารนะครับจึงต้องคำนึงถึงสุขภาพเดิมที่เป็นอยู่ของผู้สูงอายุด้วยซึ่งพลังงานที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุคือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ต่อวันโดยทุกมื้ออาหารควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่มีผักผลไม้เพื่อเพิ่มกากอาหารและสารอาหารสำหรับผู้สูงอายุครับสำหรับอาหารผู้สูงอายุนั้นควรงดเว้นก็คืออาหารที่ย่อยยากนะครับอย่างเช่นแป้งไขมันจึงไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุรับประทานอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดบ่อยครั้งเพราะว่าให้พลังงานที่มากเกินพอดีอาจส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงและก็น้ำหนักเพิ่มนะครับส่งผลให้มีปัญหาด้านสุขภาพตามมาภายหลังนอกจากนี้ควรงดอาหารประเภทที่เผ็ดจัดรสจัดรสเค็มโซเดียมสูงด้วยนะครับซึ่งผู้สูงอายุนั้นควรรับโซเดียมเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งโซเดียมจะมีมากในอาหารประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องครับ ซึ่งหากผู้สูงอายุได้รับประทานโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นผิดปกติ โดยในวันนี้นะครับพบว่าผู้สูงอายุต่างก็ให้ความสนใจในการรับฟังการให้ความรู้ ก่อนจะไปบอกบุตรหลานและผู้ดูแลนะครับ เพื่อให้ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องครับ ก็ถือว่าจำเป็นนะครับ แล้วก็สำคัญเรื่องของอาหารการกินนะฮะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
นอกจากนี้ค่ะในส่วนของหญิงตั้งครรภ์นะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงแล้วก็มีความสำคัญเรื่องของการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันโดยทางด้านของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมาบประชันนะคะก็ได้ความรู้กับหญิงตั้งครรภ์ในโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกนะคะเพื่อเป็นการลดอัตราการคลอดก่อนกำหนดค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลมาบประชันเจ้าที่อสมนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลมาบประชันร่วมกิจกรรมโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการการทำงานร่วมกันในระบบส่งเสริมสุขภาพและดูแลรักษาหญิงตั้งครรภ์เพื่อลดอัตราการคลอดก่อนกำหนดของประเทศการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดในหญิงตั้งครรภ์นะคะเนื่องด้วยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในฐานะคณะกรรมการในการโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ขอความร่วมมือท้องถิ่นทั่วประเทศดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดแก่หญิงตั้งครรภ์เพื่อลดอุบัติเหตุการคลอดก่อนกำหนดนะคะซึ่งการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดในหญิงตั้งครรภ์สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้มาฝากครรภ์ตามนัดทุกครั้งเพื่อค้นหาความเสี่ยงรับประทานอาหารน้ำและยาตามคำแนะนำของแพทย์ดูแลความสะอาดในร่างกายทุกวันหลีกเลี่ยงการอาบหรือแช่น้ำในบ่อที่มีน้ำไม่สะอาดไม่ควรขับรถจักรยานยนต์หรือนั่งรถเดินทางเป็นเวลานานหลีกเลี่ยงการยกของหนักควรนอนหลับให้เพียงพอและหาเวลาพักผ่อนระหว่างวันนอกจากนี้นะคะพบสัญญาณเตือนก็ให้รีบมาโรงพยาบาลทันทีอาทิเช่น ท้องแข็งมีน้ำใสไหลออกมาทางช่องคลอดมีเลือดสดออกมาทางช่องคลอดมีตกขาว สีผิดปกติปัสสาวะแสบคันทารกดิ้นน้อยลงซึ่งกิจกรรมวันนี้พบว่าได้รับความร่วมมือจากหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่ร่วมรับฟังการให้ความรู้เป็นจำนวนมากค่ะ นะคะปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีความเสี่ยงที่จะกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยนะคะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นในส่วนของเอ่อผู้ที่เรียกว่าตั้งครรภ์อยู่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในอายุครรภ์เท่าไหนก็ก็แล้วแต่จะไม่ต้องมีความรู้เรื่องของการดูแลตัวเองนะคะเพราะว่า
ครับ
เอ่อเวลาตั้งครรภ์มาแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะให้ คลอดตามกำหนดนะเพราะว่าการคลอดก่อนกำหนดก็มีอัตราเสี่ยงเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่
อืม
นะฮะโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่เป็นมือใหม่ คุณแม่มือใหม่
คุณแม่มือใหม่
ครับ
นะคะ ก็มีความ เอ่อ ความเสี่ยงความกังวลอาจจะเพิ่มมากขึ้น
ใช่นะครับ
อืม
จากเรื่องของสุขภาพนะครับ มากันที่เรื่องของการศึกษากันบ้าง โรงเรียนบ้านเนินพลับหวานนะครับ มีการจัดกิจกรรมยุวบัณฑิตนะครับ ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล สาม ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายอรรถกฤษแป้นเชื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินพลับหวานเป็นประธานในการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านเนินพลับหวานนะครับ โดยมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวน แปดสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคม เพื่อเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการที่เต็มตามศักยภาพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับครับ โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่จบชั้นอนุบาล สาม นะครับ เป็นชั้นสูงสุดในการจัดการศึกษาตามหลักสูตรปฐมวัย โดยได้รับความสนใจจากนักเรียนและผู้ปกครองของนักเรียนที่ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบนโยบายและการดำเนินงานของโรงเรียน ให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และรักการเรียน ให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการศึกษา และมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น พบว่ามีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม ที่สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบ คนครับ ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น สเต็ปถัดไปก็ประถม <laughs> มัธยมนะฮะ
ค่ะ ประถม ต่อไปก็ แล้วก็
แล้วก็ว่ากันไปในระดับมัธยมปลายอุดมศึกษา จะไปในสายปวชสายอาชีพ
นะคะ
หรือว่าจะไปในสายของสายสามัญ
อืม
สี่ ห้า หก แล้วจะต่อเข้าสู่มหาวิทยาลัยก็ว่ากันไป
การศึกษาเนี่ยไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่มีขีดจำกัดจริงๆ
ใช่
บางคนเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ก็ยังเรียนกันต่อไปอีกนะ
บางคนเรียนหลายใบเลยนะปริญญา
ใช่
บางทีก็ไม่ได้เรียนเอาปริญญานะ เรียนแค่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมในคอร์สระยะสั้นก็เรียนกันได้
ค่ะ ใช่ บางคนอยากได้ connection ก็ไปเรียนกันนะคะ
นะฮะ ครับ
ตอนที่ตอนนี้ค่ะ โรงเรียนวัดสุทธาวาสค่ะ จัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่โรงเรียนวัดสุทธาวาส ดรจุรีรัตน์ พินิจมนตรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Open House Open Heart เปิดบ้านวิชาการปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางรัศมีจันทเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธาวาสพร้อมคณะกรรมการดำเนินงาน จัดกิจกรรมร่วมให้การต้อนรับ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมอาทิเช่น นายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ นายอเนกป้ายนางาม ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาวาส สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือเป็นต้น สำหรับการจัดกิจกรรม Open House Open Heart เปิดบ้านวิชาการก็เพื่อเป็นการเป็นสื่อกลางให้คุณครูและก็นักเรียนในเขตบริการและพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งผู้ปกครองชุมชน องค์กรต่างๆ ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมและนิทรรศการของนักเรียน ประสานความร่วมมือกันระหว่างผู้ปกครองชุมชน องค์กรอิสระอย่างเหมาะสมและทั่วถึงในการพัฒนา โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นแสดงความสามารถในด้านต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมการฝึกอาชีพ ผ่านกิจกรรม หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งสอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเปิดโลกความรู้ของเด็กๆในชั้น ประถมมัธยมนะคะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่าอย่างเด็กๆเนี่ยเขาเปิดบ้านวิชาการ
อืม
อย่างโตหน่อยเป็นภาคของภาคราชการ ภาคผู้บริหารก็จะไปดูงานกันจังหวัดอื่นบ้างต่างประเทศบ้าง
ครับ
แต่การดูงานถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เป็นการเอาสิ่งที่เราไม่คิดว่าทำได้เนี่ย แล้วเราไปดูว่าเขาทำสำเร็จเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำดีเนี่ย
อืม
นำกลับมาใช้โดยที่ไม่มีความเสี่ยง
ครับ
เพราะว่าเขาทำมาแล้วไง เขาทำมาดี เราขอยืมมาใช้เลย
ใช่ เห็นภาพ ใช่
อืม
สร้างแรงบันดาลใจเห็นภาพได้ด้วยว่าเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหน
ใช่ เพราะงั้นการดูงานคือไม่ใช่การไปเที่ยว
อืม ถูกต้องนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าไปเที่ยวจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
นะคะ มันได้อะไรกลับมาด้วยนะ
จริง ๆ บางทีเนี่ยไปดูก่อนเนี่ย
อืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งเวลาไปศึกษาดูงานแล้วก็เห็นนะ
ค่ะ
บางอย่างไม่คิดว่าจะทำได้
ใช่
กับ อ้าว ทำแล้วนะครับ แล้วบางทีเห็นภาพต่อเนื่องด้วยว่าทำแล้วเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ปัญหาอุปสรรคเป็นไง กลับมาเตรียมตั้งรับที่นี่ได้
อืม
อืม มีประโยชน์อยู่นะครับ
ค่ะ
ทางด้านของอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านมาบประชันนะครับ ก็มีการเตรียมร่วมงานวันอสมในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับ ซึ่งจัดขึ้นณโดมเทศบาลเมืองหนองปลือ พร้อมกับขอความร่วมมือในการซื้อบัตรเข้าร่วมงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องซื้อเพราะว่าหางบัตรน่ะมีรางวัลแจกให้ผู้โชคดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นายวิรัตแดงมณีประธานอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านมาบประชัน เป็นประธานในการประชุมอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านมาบประชันประจำเดือนมีนาคมนะครับ โดยมีบรรดาอสมเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งในที่ประชุมนะครับได้มีการรายงานสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่ที่พบว่าปัจจุบันโรคไข้เลือดออกนั้นเริ่มกลับมาและเริ่มมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นจากการที่ได้รับเชื้อจากยุงที่เป็นพาหะนะครับ ดังนั้นจึงเร่งประชาสัมพันธ์ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายให้กับประชาชนในพื้นที่ที่เห็นความสำคัญในการสำรวจลูกน้ำยุงลายและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอาจจะเป็นต้นกำเนิดของการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกครับต่อจากนั้นในที่ประชุมได้มีการชี้แจงเรื่องของการจัดกิจกรรมวันอสมอำเภอบางละมุงซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะจัดขึ้นณโดมสวนสุขภาพเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับมีการจำหน่ายบัตรใบละ สี่ร้อย บาทซึ่งทางชมรมอสม ได้ประชุมและก็ขอความร่วมมือให้อสมทุกตำบลเข้าร่วมกิจกรรมนะครับด้วยการซื้อบัตรคนละหนึ่งใบใบละสี่ร้อยบาทครับซึ่งหางบัตรนั้นก็จะทำให้มีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลชั้นที่สองนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนอกจากนี้นะครับในที่ประชุมได้มีการชี้แจงในเรื่องของการรับสิทธิสวัสดิการจากสาธารณสุขอำเภอหากพบว่าเกิดอุบัติเหตุในการปฏิบัติหน้าที่ให้อสมที่บาดเจ็บไปหาหมอนะครับพร้อมกับขอใบรับรองแพทย์จากนั้นให้หัวหน้าศูนย์ทำการเซ็นรับรองว่าเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานจริงก่อนที่จะยื่นเรื่องมายังสาธารณสุขอำเภอเพื่อรับเงินเยียวยาครับซึ่งหากทำตามขั้นตอนอสมที่ประสบอุบัติเหตุนะครับจะได้รับเงินเยียวยาครั้งละ หนึ่งพัน บาทด้วยกันครับ เอาละก็เตรียมไปลุ้นรางวัลกันได้นะฮะหนึ่งปีก็มีสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ เหมือนไปนั่งคุยกันแล้วก็ได้ทานอาหารโต๊ะเดียวกัน
อืม
แล้วก็ลุ้นรางวัลด้วยนะ
ครับ ใช่
รางวัลนี้เยอะมากทีเดียวนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่ดวงกันไป
ใช่ครับ
ค่ะ ในวันนี้ค่ะ หมดเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ทุกศุกร์เสาร์จะมีงานพัทยา Music Festival
ใช่นะฮะก็ศุกร์เสาร์นี้ครั้งแรกเลย
ใช่ สัปดาห์แรกนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเมื่อวันศุกร์ที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้โหมันมาก วันเสาร์ขอต่ออีกสักวันหนึ่ง
ใช่ อาดีนะฮะ
นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าแต่ละสัปดาห์จะมีเวทีเสริมที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นจะมีค่ะในส่วนของเอ่อกำหนดการเวทีแต่ละเวทีคุณผู้ชมสามารถไปหากันได้ที่เอ่อ Facebook นะคะของเมืองพัทยาประชาสัมพันธ์เมืองพัทยา
ครับ
แล้วก็หลายช่องทางจะมีการแจ้งเลยว่าแต่ละเวทีเนี่ยจะมีศิลปินอะไรบ้าง แนะนำค่ะ ชอบเวทีไหนอยู่ตรงนั้นไปเลย เพราะว่าเราอาจจะเดินทางไม่ทัน
อืม พูดง่ายๆว่าคือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย
นะ นะเข้าแล้วออกยากไหม
และจะออกมายากเนี่ยออกยาก
เออ
และจะกลับเข้าไปใหม่เนี่ยยากกว่า
ยากกว่า
ยากกว่าเพราะว่าคนแน่นมากนะครับหรือถ้าหากว่าเอาแบบพี่หนิงคืออยู่กับที่อยู่เวทีเดียวไปเลย
ค่ะ ค่ะ ยังไง อยู่ไปเลย
หรือถ้าหากว่าเป็นสายสัญจรชีพจรลงเท้า
สั่น แล้วจะไปยังไงดี
เดินเรื่อยๆเพราะว่าเขามีเวทีเล็กเวทีน้อยนะฮะดูข้างนอกได้บรรยากาศเสร็จเดินตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย
<laughs> เออ <chuckles> ค่ะ
อ่ากินบรรยากาศกันไปสนุกสนานก็เพราะเชื่อว่าอยู่ในแวดวงดนตรีอยู่ตรงไหนก็สนุกได้นะพี่หนิงนะ
อ่า อืม ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
ก็ถ้าใครมาสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ติดใจนะคะก็อย่าลืมค่ะชวนเพื่อนชวนฝูงญาติพี่น้องมาเที่ยวกันที่เมืองพัทยานะ เพราะว่าความสนุกแบบนี้มีกันตลอดค่ะ ทั้งเดือนมีนาคมกันเลยนะคะทุกศุกร์เสาร์และมีหนำซ้ำค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมเสริมอื่นๆ ตลอดแนวชายหาดอีกมากมายทีเดียวนะคะ ก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดส่วนในส่วนของพี่น้องชาวพัทยาก็วางแผนการเดินทางกันให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้เรื่องของปัญหาการจราจรติดขัดมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืมครับ
นะก็อย่าให้ได้เห็นนะว่าบ่นกันที่ Facebook เออรถติดจังไม่ขยับเลยอะไรแบบนี้ก็ในส่วนของพ่อพ่อค้าแม่ค้าค่ะผู้ประกอบการเขาก็ชอบนะ เพราะว่ามีการจัดกิจกรรม
ครับ
นะคะส่วนเราคนพัทยาเองค่ะ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะชินวางแผนการเดินทางให้ดีค่ะ เลือกใช้ ยานพาหนะให้ถูกต้องกับเรื่องของการจัดกิจกรรม ช่วงนี้รถติด
ครับ
ไปเอารถยนต์ออกมาเนี่ยก็จะหัวเสียกันได้
อืม
นะคะเชื่อว่าทุกบ้านมีรถจักรยานยนต์
ครับ
รถจักรยานอะไรเงี้ยก็ปั่นไปเลย
ก็นำมาใช้เดินได้ก็เดิน
นำมาใช้
จอดไว้ตามจุดจอดรถ
ได้
ใช้บริการรถสาธารณะ
ใช่
หรือเดินก็ได้ หรือ
ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องใช้รถยนต์ก็ต้องเตรียมวางแผนการเดินทางเผื่อเวลา
ใช่
จะได้ไม่ต้องมาหัวร้อนกัน
และดูด้วยว่ามีการปิดถนนปิดถนนกันด้วยนะคะในบางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโซนจอมเทียนเองก็เดินรถแบบวันเวย์นะคะบริเวณชายหาดพัทยาก็จะมีการปิดถนนช่วงที่มีการจัดกิจกรรม
ครับ ครับ
นะคะพัทยามิวสิกดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะเรื่องของการศึกษาการเดินทางค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้นะคะคุณธนวัฒน์ตาลทองค่ะพร้อมด้วยดิฉันนะคะศศิพัฒน์กรโรจนดิวิเชษฐ์และทีมข่าวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่นะคะในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมแล้วกับเทศกาลดนตรีริมชายหาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองพัทยา พัทยา Music Festival เทศกาลดนตรีริมชายหาดที่รวมพลคนรักดนตรีจากทั่วทุกมุมโลก แสงสีเสียงที่จัดเต็ม รับรองว่าคุณจะได้ร้องเล่น ลุกขึ้นเต้นอีกครั้งกันอย่างแน่นอน นอกจากจะได้สนุกกับศิลปินที่ชอบ ยังอิ่มอร่อยไปกับอาหารจากหลากหลายร้านค้า จัดเต็ม อัดแน่น รวมทุกรสความสุขในงานเดียว
กลับที่ไหนไม่ว่าขออย่างเดียว อย่ากลับไปหาคนเก่าที่มันทิ้งเราไปแล้วนะเว้ย
Booking ไว้ได้เลย แล้วชวนเพื่อนมาจอยกันได้ ทุกศุกร์และเสาร์ตลอดเดือนมีนาคม งานนี้เข้าฟรีทุกเวที เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกันกับพัทยา Music Festival อัปเดตเพิ่มเติมได้ที่ Facebook พี อาร์ พัทยา และสอบถามทุกเรื่องของเมืองพัทยาได้ที่พัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด Max ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักปางมารวิชัยศิลปะสมัยสุโขทัยขนาดหน้าตักกว้าง หกจุดสองเก้า เมตรเพื่อประดิษฐานหน้าเจดีย์อุโบสถณวัดถ้ำประทุนตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีวัดถ้ำประทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
เพราะที่นี่ พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา